หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหารตอน แผนสังหาร KGB ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิม ซากัส ตอนที่สาม จ่าดาวเหนือไม่สนใจเรื่องระหว่างลูกน้องกับจ่าสารวัตรทหารคนนั้นเพราะถือเป็นเรื่องจิบจอยเหลือบสายตาแบบระวังระวังไปทางจ่ายุทธพงศ์ขณะแทรกฝูงคนมุงเข้าไปร่วมกลุ่มตรงปากทางเข้าให้ลักษณะของการพรางตัวให้รอดพ้นจากสายตาฝ่ายตรงข้ามซึ่งเชื่อร้อยพันเปอร์เซนต์ว่าจะต้องมีพวกมันกำลังจับตาดูอยู่แม้ไม่รู้ว่าไอ้นิดกับไอ้เปียกจะหลบหลีสายตาศัตรูไปฝังตัวอยู่ตรงไหนแต่ก็ยังมั่นใจว่าทั้งสองคนคงไม่ทำตัวให้เปล่าประโยชน์หรอก หันมาทางจ่าสารวัตรทหารอีกครั้งเมื่อหางเสียงบ่งบอกอาการว่าพูดภาษาคนไม่รู้เรื่องมากขึ้น จ่าต้องขึ้นหรือขึ้นอัวด้วยเหรอวะโอเค จ่าดาวเหนือเอื้อมมือปรามลงบนไหล่ไอชาติเพื่อเป็นการหยุดคำพูดรู้แล้วว่างานนี้ตนเองเท่านั้นจึงจะแก้เกมได้ค้างคำพูดกับสอหอไว้แค่นั้นก่อนแล้วหันมาทางสิบโท เอ็ม พี อเมริกันงานนี้ เอ็ม พี อเมริกันหนึ่งคนสอหอไทยหนึ่งคนที่เหลืออีกสี่เป็นลาวเพราะฉะนั้นหากพูดกับอเมริกันคนเดียวรู้เรื่องได้อย่างอื่นก็ไม่สำคัญ ไอ้เล็กรู้จากน้ำเสียงของหัวหน้าทีมแล้วว่าสถานการณ์อย่างนี้มันควรจะทำอย่างไรและเมื่อไหร่จึงเดินสามขุมเข้าประกบจ่าดาวเหนือเตรียมเล่นเกมโดยฝ่ายคู่กรณีไม่ระแคะระคายสงสัย โอเคเบนซันคุณก็รู้จักพวกผมแล้วใช่ไหมว่าใครเป็นใครทำงานอะไร ชัวร์ผมรู้จักดีเรื่องพวกนี้คุณสบายใจได้ผมไม่มีปัญหาแล้วก็ไม่สนใจด้วย จ่าดาวเหนือหันมาทางจ่าสารวัตรทหารไทยอีกครั้งคราวนี้สายตาประสานนิ่งยังกับจะกินเลือดกินเนื้อเกมนี้มันควรจะจบได้แล้ว ว่าไงจ่ายังยืนยันกรณีเดิมอีกไหมกูไม่สน จ่าสอหอพูดได้แค่นั้นว่ากูไม่สนโดยไม่รู้ว่าแกจะพูดอะไรเป็นประโยคต่อไปอีกพลันไอ้เล็กซึ่งตัวโตกว่าจ่าสอหอตั้งมากส่งกำปั้นไม่มีรูน้ำหนักน้องๆช้างถีบม้าเตะและเร็วยิ่งกว่างูฉกพุ่งเข้าคางอย่างแม่นยำเหมือนกับปืนติดกล้องเล็งขยายสิบหกเท่าไม่มีผิด เสียงหมัดแน่นๆแต่ไม่แรงจนน่ารำคาญผลที่ตามมาก็คือจ่าสอหอมีอาการสะบัดหน้าหงายไปทางหลังหลับตาพร้อมเอนตัวลงต่ำเพราะขาหมดกำลังยืนมือทั้งสองห้อยไม่สนใจแม้จะรับน้ำหนักตัวเองก่อนร่วงลงกับพื้นหมัดเดียวจอดจริงๆที่พลระเบิดทำลายสังกัดขบวนการนักล่ารับจ้างยิงออกไปจ่าสอหอถึงกับน็อกปล่อยให้เพื่อนสอหอต่างชาติต่างภาษาคอยประคองหิ้วปีกไว้ โอเคเบนซันคุณช่วยจัดการเรื่องนางวีซีคนนี้กับจ่าสอหองี่เง่าซื่อบื้อคนนี้ทีนะทั้งสองรายการเนี่ยคุณนำส่ง Colonel นอร์แมนพร้อมกันไปเลยเรื่องราวทั้งหมด Colonel จะเป็นคนแก้ไขบรรยากาศเองถ้าเขาถามรายละเอียดคุณก็บอกตามความจริงที่คุณเห็นคุณรู้ไปเลยก็ได้เพื่อความสบายใจของคุณเรื่องอื่นๆไม่มีผมรับรองโอเค see you later bye จ่าดาวเหนือพลาออกมาจากเหตุการณ์ด้วยความรู้สึกที่ค่อนข้างเฉยชาไม่มีอาการตื่นเต้นไม่วิตกกังวลไม่มีแม้จิตใจที่ไหวหวั่นต่อการตายหรือการสลบของคนบางคนเท้าก้าวนำลูกน้องทั้งสองออกประตูแบบไม่หันหน้ามามองหรือสบตาใครทั้งสิ้นเท้ายังไม่พ้นกรอบประตูพลันสาวบัวทองก็ส่งเสียงขึ้นว่าจะไม่สนแต่เมื่อถูกหลังถูกฉุดก็เลยต้องหันมามอง พี่ไอ้พี่ไอ้จะทิ้งบัวทองไปได้ยังไงบัวทองกลัว ไม่เพียงแต่สาวบัวทองคนเดียวหรอกเพราะทางด้านหลังนั้นอีกสองสาวคู่ขาลูกน้องก็ยังมีอีก ให้บัวทองไปด้วยคนนะพี่ไอ้บัวทองกลัวบัวทองกลัวจริงๆกลัว เสียงออดอ้อนนั้นไม่มีจริตมารยามันเป็นความรู้สึกที่ออกมาจากใจจริงแท้ทั้งสิ้นนักฆ่าจอมอัจฉริยะหัวเราะในลำคอด้วยเสียงแปลงปลาพลันสมองนักฆ่าอย่างเขาก็พบกับแผนการอย่างหนึ่งเข้าสำหรับงานนี้ เอาตกลงเราไปเที่ยวที่อื่นกันต่ออีกดีกว่าเที่ยวให้หนักเพื่อขันทองมันด้วยไปกันทั้งหมดสามคู่นี่แหละไปเว้ย สามสาวยิ้มทันทีแล้วหัวเราะทั้งๆที่เมื่อครู่ยังร้องไห้ตาแดงอยู่ด้วยซ้ำลูกน้องสองคนถึงกับงงคิดไม่ออกเอาจริงๆว่าหัวหน้าทีมมีแผนการอะไรอย่างไรหรือไม่สำหรับศัตรูที่กำลังจ่อคอหอยอยู่เดี๋ยวนี้จากแววตาก็พอจะดูออกว่านี่เป็นการเที่ยวอย่างมีแผนซึ่งไม่ใช่การเที่ยวเพื่อความสนุกเพลิดเพลินอย่างธรรมดาเสียแล้ว แป๊บเดียวทั้งสามคู่ก็ล่องลอยไปกับสำล้อถีบสามคันจากสารถีที่คอยรับแขกอยู่หน้าบาร์นั้นจ่าดาวเหนือล้วงวิทยุออกมาเมื่อได้โอกาสปลอดคนจัดการกรอกเสียงเรียกทันที หยุด ครับพี่ จ่ายุทธพงศ์ตอบทันทีเพราะรอเรียกอยู่แล้วครั้นจะเรียกเองก็ไม่มีโอกาส หัวหน้าทีมกับลูกน้องสองคนที่ออกจากบาร์บูเบิร์ดนั้นจ่ายุทธพงศ์กับลูกน้องอีกสองคนก็ออกไปด้วยเพียงไปคนละทิศทางเท่านั้นทั้งนี้เพื่ออำพรางว่าไม่ใช่พวกเดียวกันไม่ได้มาด้วยกัน หยุด ย้อนไปที่บ้านขันทองมันทีสิวะที่ใต้ฟูกมีจดหมายซุกอยู่เจอแล้วส่งข่าวได้เลยครับพี่ ไม่มีอะไรที่นักล่ารับจ้างจะต้องถามเอารายละเอียดเพิ่มเติมอีกคำสั่งเพียงเท่านี้มีความสมบูรณ์และรายละเอียดอยู่ในตัวมันแล้วทั้งความหมายและการปฏิบัติ จ่าดาวเหนือสั่งสำล้อให้ปั่นไปเรื่อยไม่ต้องเร่งร้อนยังไม่มีจุดหมายปลายทางเพราะต้องการถ่วงเวลารอคำตอบจากจ่ายุทธพงศ์บนรถนี้ซึ่งเชื่อว่าคงต้องดีกว่าการเข้าไปอาศัยหลบตามมุมมืดแน่ ภาษาที่ใช้ในวิทยุเป็นภาษาอังกฤษดังนั้นหากคนถีบสำล้อหรือแม้แต่สาวบัวทองจะเป็นคนของฝ่ายหัวแดงก็จะพูดไปเองแหละว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องของคนอเมริกันแม้คนไทยจะเป็นผู้ปฏิบัติแต่ผู้ชักใหญ่บงการอยู่เบื้องหลังนั้นไม่ใช่นั่นก็คือแนวทางทางการเมืองระหว่างประเทศจะไม่มีประเทศไทยร่วมอยู่ด้วยรัฐบาลไทยไม่เกี่ยวข้องแต่อย่างใด พี่ มีสำล้อตามหลังมาคันหนึ่ง ไอ้ชาติคันอยู่ท้ายรายงานเข้ามาเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันพอรู้หลักการจากตอนที่หัวหน้าทีมพูดกับจ่ายุทธพงศ์แล้ว ตามมานานหรือยัง ตั้งแต่ออกจากบาร์เลยพี่โอเคสั่งสำล้อเร่งความเร็วดูท่าทีมันหน่อยว่าตามจริงหรือเปล่า สามล้อทั้งสามคันเร่งความเร็วทันทีตามสั่งของคนโดยสารสารถีจัดระยะห่าง สิบห้าถึงยี่สิบเก้า จะรู้ความหมายหรือไม่ช่างมันแต่สาวที่นั่งมาด้วยแปลกใจเอามากๆเมื่อจู่ๆก็มีการเร่งความเร็วขึ้นคนถีบถีบเร็วอย่างเต็มใจเพราะอำนาจเงินแล้วคันนำก็เลี้ยวซ้ายตัดเข้าซอยตามสั่งสองคันหลังตามมาด้วยเข้าซอยแล้วความเร็วถูกสั่งลดลงทันทีจนแทบจะกลายเป็นเดินเข้ามาได้กว่าครึ่งซอยเหลืออีกไม่ถึงหนึ่งร้อยเมตรจะทะลุถนนสายหลักอีกสายหนึ่งจ่าดาวเหนือสอบถามทางวิทยุทันที ตามมาไหมวะชาติตามครับพี่ในนั้นมีคนสองคนผู้ชายทั้งคู่ในมือมีปืนด้วยเพราะตอนที่รถมันผ่านไฟฟ้าเสาต้นปากซอยผมเห็นมันถือมันตามเรามาจริงๆพี่ จ่าดาวเหนือตัดสินใจทันทีสมองคอมพิวเตอร์อย่างนักฆ่าจอมอัจฉริยะนั้นใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาทีก็สามารถกำหนดแผนได้ ทุกคนไปเรื่อยๆไปช้าๆไปคอยกูที่ปากซอยงานนี้กูจัดการเอง สามล้อปั่นช้าอยู่แล้วเราเป้าหมายยังห่างอีกเกือบสามร้อยเมตรจ่าดาวเหนือจึงมีเวลาพอสำหรับสั่งการพรรคพวกด้วยภาษาอังกฤษแล้วหลอกพูดภาษาลาวแก่สาวบัวทองอีกครั้งเพื่อตัดกังวล กระทั่งได้ระยะจุดปฏิบัติการจ่าดาวเหนือถีบตัวเองลงจากสามล้อแล้วกลิ้งตัวเข้าหามุมมืดข้างทางอย่างรวดเร็วจุดลงก็มืดจุดกลิ้งเข้าไปยิ่งมืดหนักจึงรอดจากสายตาคนทางหลังได้ตรงนั้นห่างบ้านคนพอสมควรยามค่ำคืนในซอยไม่มีคนพลุกพล่านไม่มีรถผ่านคงไม่มีใครมารู้มาเห็นกับเรื่องต่อไปนี้แน่ในยามนั้น สิบเอ็ด มอ มอ ยู เอส Army ติดกระบอกเก็บเสียงถูกกระชากออกมาจากซองพกซอกอกแล้วกระสุนบรรจุเข้ารังเพลิงพร้อมจุดซุ่มยิงนี้สามารถมีมุมตรวจการได้อย่างครอบคลุมเป้าหมายยิ่งมีแสงไฟระยะไกลเป็นฉากหลังด้วยแล้วจึงกำหนดได้ทันทีว่าเหลืออีกไม่เกินยี่สิบเมตรเหยื่อสังหารจะมาถึง ยังไม่มีอาการสำเนียกภัยจากสำล้อคันนั้นคนถีบยังคงรักษาความเร็วมาได้เรื่อยๆทั้งนี้จะเป็นตามสั่งหรือไรไม่ทราบแต่ที่แน่ๆก็คือเมื่อคนถีบมีส่วนรู้เห็นกับการตายของคนโดยสารแล้วมันก็สมควรที่จะต้องตายตามไปด้วยเพราะคนตายมักพูดไม่ได้ เหยื่อสังหารเคลื่อนตัวใกล้เข้ามาเรื่อยจนได้ยินเสียงที่มันซุบซิบพูดคุยกันเหลือระยะอีกสามก้าวเท่านั้นจ่าดาวเหนือยืนขึ้นเต็มตัวภายใต้เงามืดปืนพกในท่ายิงที่ถนัดสุดหมายปากกระบอกปืนไปยังเป้าหมายคนทางขวาก่อนจุดเล็งคือใบหน้ามันนั่นแหละ โอ้ยโอ้ย เหยื่อสังหารรายแรกร้องได้สองคำแล้วคอพับตายสนิทบนตักเพื่อนมือสังหารไม่สนใจแม้เพียงแลมองกดไกเข้าใส่รายต่อไปทันทีโดยเวลาห่างกันแค่แมลงกระพือปีก โอ้ย โอ้ยโอ้ย รายนี้ต้องซ้ำเพราะเป้าหมายมีการเปลี่ยนตำแหน่งเล็กน้อยเนื่องจากเพื่อนคนตายก่อนล้มทับมือขวากำปืนเตรียมไว้แล้วก็ดันถูกร่างของศพทับไว้เสียอีกลงแบบนี้ก็สมควรตายในเมื่อมีปืนแล้วไม่มีโอกาสใช้ คนถีบสามล้อตกใจสุดขีดกอบกับอาการดิ้นอย่างรุนแรงของคนก่อนตายรถเลยเสียหลักพุ่งปักเข้าชนรั้วข้างทางจนล้มเคเก้งคนถีบเตรียมตัวเพ่นหนีแต่ช้าไปเสียแล้วเพราะมือสังหารไม่เปิดโอกาสนอกจากนี้ยังหมายหัวมันเอาไว้ในแผนตั้งแต่แรกแล้วด้วยว่าไอ้สามล้อคันนี้ต้องไม่เหลือชีวิตไปเล่าเกล็ดย่อยๆของเกมสังหารให้ใครต่อใครฟังได้อย่างเด็ดขาด อ๋อเสียงร้องมันแปลกกว่าคนอื่นเพราะเป็นการยิงแบบปากลำกล้องห่างกระบาลมันเพียงเส้นผมขั้นกระสุนสิบเอ็ดมอมอนัดเดียวตัดเส้นแกนสมองเหยื่อบังเอิญไม่มีปัญญาจะต่อสู้หลบหนีเพราะคาราคาซังอยู่กับรถที่ล้มเอียงเลยซวย ซ้ำให้อีกศพละนัดสำหรับสองศพแรกเพื่อความแน่นอนว่าตายจริงไม่ใช่ตายปลอมไม่มีอาการกระดิกตัวแม้แต่น้อยกับร่างที่นอนตายนั้นลองแบบนี้ถ้ามันยังทำแกล้งตายได้อีกหากพบกันครั้งต่อไปจ่าดาวเหนือยินดีมอบชีวิตให้เลย ระหว่างเดินทางตามไปสมทบกับพรรคพวกที่ปากซอยโน้นจ่าดาวเหนือใจเย็นพอที่จะพูดวิทยุกับจ่ายุทธพงศ์ พี่เจอจดหมายแล้วโอเคอ่านมาเลยจะฟังครับพี่เดี๋ยวผมอ่านเลย จดหมายฉบับนี้เป็นลายมือของขันทองเองนะเขียนเป็นภาษาลาวลายมือสวยดีจังเลยพี่เออนะเอาเนื้อความในจดหมายเว้ยไม่ใช่มาให้คะแนนวิชาคัดลายมือครับพี่ พี่อ้ายดาวเหนือวันนี้มีคนมาหาขันทองเขาบอกเขาชื่อสหายเดืองวันเลเป็นหัวหน้าใหญ่คอมมิวนิสต์ในเวียงจันทร์เขามาขู่แกมขอร้องให้ขันทองฆ่าพี่อ้ายเพราะพี่อ้ายฆ่าคนของเขามามากแล้วถ้าขันทองฆ่าพี่อ้ายได้เขาจะให้รางวัลอย่างงามถึงขนาดเปิดไนท์คลับให้ทำเองเลยแต่ถ้าขันทองไม่ยอมฆ่าพี่อ้ายเขาจะฆ่าขันทองเสียแล้วเขายังห้ามเอาเรื่องนี้มาบอกพี่อ้ายด้วยไม่งั้นต้องตายทั้งสองคนเขาพูดเรื่องคอมมิวนิสต์ว่าตอนนี้โซเวียตเวียดนามแล้วก็ลาวฝ่ายซ้ายจวนจะได้รับชัยชนะแล้วอเมริกันกับลาวฝ่ายขวาจะต้องแพ้แล้วหลังจากนั้นขันทองจะไปอยู่ที่ไหนถ้าไม่เป็นพวกเดียวกับเขาทำงานให้เขาขันทองรักพี่อ้ายรักอ้ายดาวเหนือรักมากกว่าชีวิตตัวเองเสียอีกรักยิ่งกว่าสิ่งใดๆในโลกขันทองยอมตายแทนพี่อ้ายได้แต่ขันทองจะปล่อยให้เขาฆ่าพี่อ้ายไม่ได้ขันทองเป็นห่วงพี่อ้ายอยากให้พี่อ้ายกลับเมืองไทยเร็วๆพี่อ้ายจะได้ปลอดภัยเพราะถ้าคอมมิวนิสต์ชนะจริงๆพี่อ้ายคงอยู่ในเมืองลาวไม่ได้พี่อ้ายไม่ต้องห่วงขันทองหรอกเพราะขันทองเป็นคนลาวขันทองกลับไปอยู่หลวงพระบางอย่างเดิมก็ได้ขันทองฆ่าพี่อ้ายไม่ได้จริงๆเพราะพี่อ้ายคือชีวิตจิตใจของขันทองขันทองจะยอมตายแทนพี่อ้ายถ้าสหายเดืองวันเลมันทำอะไรพี่อ้ายจบแค่นี้แหละพี่อ้าย โหพี่โศกพิลึกเลยว่ะ จ่ายุทธพงศ์อ่านเรียงตามตัวอักษรถ้อยคำวกไปวนมาแต่บ่งบอกถึงความจริงใจของคนเขียนยังเห็นได้ชัดคนฟังถึงกับอึ้งเมื่อทบทวนภาพคนรักยามชื่นมื่นความจริงใจของผู้หญิงกลางคืนที่ใครๆมักบอกว่าหายากนั้นจ่าดาวเหนือกลับค้นพบและประสบกับมันจนต้องประทับใจ กรามขบแน่นจนเป็นสันนูนมองเห็นหน้าตาท่าทางของสหายเดืองวันเลอย่างชัดเจนยังเชื่อมั่นว่าหากพบกันอีกครั้งเขาคงจำมันไม่ผิดแน่ไอ้สหายเดืองวันเล